วันนี้เอวาจะมาโทรแกล้งลองใจ Youtubers ถ้าเกิดพี่เนทหนีเที่ยวกลางคืน จะมีใครช่วยโกหกให้พี่เนทบ้าง
โอ้เนสสร้างงานให้พี่แล้ว เอวาอย่าโกรธเนสแต่โกรธพี่นะลูก
แต่ก่อนดูอย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava ให้ถึงสามล้าน sub ใครกดก็ให้ถูกหวยทุกงวด สอบได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย พร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sunflowava แล้ววันนี้นะคะมีคอนเทนต์ที่สนุกมากๆ เอวาอยากมาลองทายใจ Youtubers นะคะว่าจะมีใครที่จะรัก MyMateNate พี่เนทของเอวาไหม แล้วจะโกหกให้พี่เนทหรือเปล่า
เออ
หรือว่าเขาจะบอกความจริงกับเอวา ถ้าเอวาถามว่าหลังงาน Idol League พี่เนทได้อยู่กับคุณไหม เพราะเอวาติดต่อเขาไม่ได้
ก็คือสรุปเราจะทดสอบดูว่าเขาจะโกหกให้เน้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ใช่แค่นั้นแหละ
เราเริ่มกับใครเริ่มกับแจ็คแปปโฮเลยไหม
เออมั่นใจว่าพี่แจ็คคิดว่าพี่แจ็คเอาอย่างนี้ก่อนคิดว่าพี่แจ็คจะโกหกให้แต่ดีไหมหรืออยากให้บ้านแตก
เออ โกหก คิดว่าเขาโกหกใคร
เพราะเขาเคยทำเพราะเขาเคยทำเอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอ อ
<laughs> ล้อเล่นค่ะพี่แจ็ค
สวัสดีครับลูกพี่
ฮัลโหลพี่แจ็คค่ะเอวาค่ะ
เอาเหรอคิดว่าพี่เนทว่าไงคลาส
<laughs> พี่แจ็คค่ะพอดีมีคำถามจะถามหลังจาก Idol League อะค่ะพี่เนทได้อยู่กับพี่แจ็คไหมคะพอดีเขาบอกหนูว่าเขาอยู่กับพี่แจ็คอะหนูติดต่อเขาไม่ได้
จริงไหมเนี่ยหายตัวไปเหรอ
ไม่ไม่ได้หายตัวไปแต่ว่าเขาไม่ตอบหนูเลยทั้งคืนซึ่งปกติเขาว่าจะตอบแชทหนูตลอดตอนกลางคืนไงแต่อยู่ดีเขาก็ไม่ตอบจนถึงตอนเช้าแล้วก็บอกว่าอยู่กับพี่แจ็คจนถึงตอนนี้หนูก็เลยสงสัยอยู่ว่ามันคือจริงไหมหนูก็เลยถามพี่แจ็คดีกว่าเพราะหนูอยากรู้
เออถ่ายคอนเทนต์นั่นดิ รู้ทันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แจ็ครู้
เฮ้ย
ถ่ายคอนเทนต์นั่นดิ
เราเราดูว่าคนจะโกหกให้ผมหรือเปล่า
ใช่มาดูกันค่ะว่าจะมีใครโกหกบ้างเดี๋ยวจะโทรหา Kyutaeoppa ต่อกับโอจุนพี่โอจุนต่อ
โอ้ยเอาไงดีอะเอาไงดีอะจะโกหกดีวะจะโกหกดีวะ
เฮ้ย
โอ้รู้เลยอะถ่ายถ่ายอยู่เนี่ยรู้เลยเนี่ย
โอ้ยเขารู้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอ้ยรู้เลย
ผมมองทะลุโทรศัพท์ไปเห็นว่าคุณกำลังนั่งถ่าย
โอ้โหขนาดนั้นมีตาทิพย์มีตาทิพย์
โอเค
เอายังไงอะอย่างเงี้ยจะให้เล่นยังไงดีวะเนี่ยถ้าหลอกก็กลายเป็นคนไม่ดีอีก
ทำทำไมมาพูดแทงใจดำอย่างนี้ มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร
เดี๋ยวไม่รบกวนนะครับแจ๊คขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊คคิดถึงนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
<laughs> ค่ะ เขารับด้วยโอ้
เขารู้ทันเขารู้ทัน
เฮ้ยแต่มันแต่ไม่เห็นเลยนะว่าทุกคนรักพี่เนทนะเพราะถ้าเป็นหนูอะหนูเป็นคนไม่รับโทรศัพท์ใครแต่พี่แจ็คนี่โทรแค่ครั้งแรกก็รับเลย ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่เบล
สวัสดีครับเอวาลูก
พี่เบลค่ะพอดีหนูมีคำถามจะถามก็คือพอดีพี่เนทอะเขาบอกว่าหลังจากงาน Idol League อะค่ะเขาบอกว่าเขาไปฉลองกับทีม Online All Star แล้วก็มีพี่เบลไปด้วยแล้วเขาก็บอกว่ามีปาร์ตี้กันที่ร้านอาหารแถวทองหล่อแล้วหนูก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยทั้งคืน
โอ้เนสร้างงานให้พี่แล้วโอ้เยตายแล้วชอบ <laughs> เอวาจ๋า <laughs> เอวาจ๋า
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ค่ะ
เออเนทบอกว่าพี่ไปด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะพี่เนทบอกว่าพี่เบลไปด้วยค่ะแล้วหนูก็เลยแบบรู้สึกไม่โอเคเพราะพี่เนทพี่เบลก็รู้เขาไม่ใช่แนวที่แบบจะไปเที่ยวข้างนอกหรือคือเขาเป็นคนนอนเร็วมากหรือจะไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
เนทเนทเนทไม่เป็นคนอย่างนั้นแน่ใช่
อืมแล้วเขาได้ไปกับพี่เบลไหมคะคืนนั้น
อื เอวาอย่าโกรธเนทแต่โกรธพี่นะลูก พี่ไม่ได้ไปอะลูก
ได้ค่ะ อ๋อไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
เออวันนั้นที่จำได้ว่าพี่เจอกับเนทก็เอ่อสุดท้ายก็ที่ที่สนามนะลูก
อ๋อที่สนามเลยก็คือไม่ได้มีปาร์ตี้ไม่ได้ไปกินเลี้ยงอะไรต่อ
พี่ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีต่อหรือเปล่านะลุงนะพี่ไม่มั่นใจจริงๆ
ได้ค่ะพี่เบลเดี๋ยวหนูโทรถามคนอื่นในทีมนะคะ
ครับลูก
ค่ะพี่เบลขอบคุณมากค่ะ
ไอ้เบล <laughs> สุดยอดไม่ได้โกหก
ไอ้ใจเนท
เออเราโทร
มือ มือกูเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เราโทรสอบเบลว่าจะโกหกไหม
พี่เบลน่ารักมากพี่เบลพูดความจริงพี่เบลไม่โกหก
โอ้ยเนทแม่งกูนะกูมึงกูถึงกูถึงแบบว่าเนทวางเรื่องให้กูแล้ว
เออ <laughs> ขอโทษนะไอ้ว่าอยากทดสอบ
เราไม่กล้าโกหกเอวาหรอกเนท
เออ
เอ๊ะเห็นไหมพี่เบลน่ารัก
โอเค โอเคไม่รบกวนครับเพื่อน
เราแต่เรายืนยันนะเราเห็นไหมเมื่อกี้เราก็พูดอย่าโกรธเนทนะ
ได้พี่เบลพูดอยู่
โอเคขอบคุณครับ
อย่าโกรธกูนะเพื่อน
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เบล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
เฮ้ยทำไมแสดงว่าหนูเป็นคนที่คนรักเหมือนกันนะเพราะหลายคนแบบยกเว้นคนที่รู้เป็นคอนเทนต์แต่หนูว่าหลายคนก็คือจะไม่โกหกให้หนูทุกคนจะพูดความจริงกับหนู
เออ เออ
ฮัลโหลคิวเทนี่เอวานะ
ครับเอลสวัสดีครับ
เออพอดีเรามีอะไรจะถามอะพอดีเราอยากรู้ว่าหลังจาก Idol League จบแบบพี่เนทได้อยู่กับคิวเทไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่กับคิวเทแล้วเราก็ติดต่อเขาไม่ได้เลย like I can't contact him all night
อ๋อไม่ไม่ได้อยู่ครับพี่
อ๋อไม่ได้อยู่กับคิวเทใช่ไหมเอ้าไม่เขาบอกว่าเขาอยู่กับคิวเท
ใช่ครับ
อ่าไม่งั้นซิมขอบคุณมากนะคะโอเคเดี๋ยวค่อยเคลียร์กับพี่เนท
ได้ ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะ
ไอ้ซิมไม่โกหกให้ผมด้วยไม่ช่วย
อ๋อถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เออ <laughs> ใช่
อ๋อ
เราแค่ดูว่าคนคนจะบอกความจริง
อ๋อหมายถึงไออ๋อหมายถึงพี่เนทไปอยู่อยู่ทั้งคืนใช่ไหม
เขาทำสิ่งที่ถูกแล้วเขาไม่ผิดศีล
เออดีซิมไม่โกหกดีมากเลย
ใช่ซิมเป็นคนซื่อสัตย์อันนี้คือหนูชื่นชมมากๆนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่เขาทำ
เอ้ยเอาจริงป่ะแต่ผมเอ้ยแต่แต่แต่ผมไม่คิดไอ้นี่อยู่แล้วว่าพี่เนทไปอะไรอย่างเงี้ย
รักษาศีลห้า
เออ
อ๋อก็เลยบอกความจริง
โอเค
เออ
โอเค
นึกนึกว่าอะไร
ได้ได้นะไม่รบกวนแล้วไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะซิม
ได้รักกันนานๆนะพี่พี่
เออ
เหมือนกันนะซิมเหมือนกันด้วยนะขอให้มีรักที่ดี
ได้ครับโชคดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ คนต่อไปใครเดี๋ยวนี้พี่ Oaujun ไหม
เอออูจุน
หนูว่าพี่ Oaujun จะบอกความจริงกับหนูเพราะพี่อูเป็นคนดีโทรแล้วพี่อู คนต่อไปที่เราจะโทรนะคะคือมือขวาของ MyMateNate เลยนะคะโค้ชนาย
อ่า
มาดูว่าโค้ชนายจะโกหกให้ไหม
เออ
ครับพี่เนท
ฮัลโหลพี่นายค่ะเอวานะคะ
ครับผม
พี่นายค่ะพอดีว่าหลังจาก Idol League อะค่ะพี่เนทบอกว่าพี่เนทไปฉลองกับทีมแล้วหนูก็ติดต่อเขาไม่ได้เลยเขาบอกว่ามีปาร์ตี้ฉลอง อยากรู้ว่าจริงไหมเพราะปกติพี่เนทไม่ออกไปสังสรรค์กับใครเลย
อ่าเรื่องนี้ต้องถามพี่เนทีเพราะว่าผมกลับกับเมีย
อืมก็คือ
เมียผมไม่ให้ไป
อ๋อก็คืออ๋อแต่ว่ามีปาร์ตี้สังสรรค์ใช่ไหมคะเพราะว่าพี่นายบอกว่าเมียไม่ให้ไปก็แปลว่ามีใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับน่าจะในกลุ่มน่าจะในกลุ่มคุยกันอยู่ครับ
อ๋อมีปาร์ตี้จริงๆแต่ว่าพี่นายไม่ได้ไปกับกับภรรยากับกับพี่อาย
ใช่เมียผมไม่ให้ไปแล้ว
อ่าโอเคได้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่นาย
ครับผม
ค่ะอยากรู้เฉยๆว่ามีไหมขอบคุณค่ะ
ท่านเนม
หนูไม่ไว้ใจพี่นายแล้วพี่นายเป็นคนที่จะโกหกให้แดดดีแน
เออ ไม่ ไม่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 นายแค่บอกว่าเขาไม่รู้ไปทำพี่เน็ตเอง
่ๆเออ ไม่ไม่คือเขาพูดอย่างนี้แต่เขาพูดว่ามีปาร์ตี้ไม่เขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าเออผมเห็นในกลุ่มครับคุยกันว่ามีปาร์ตี้
น่าจะในกลุ่มน่าจะในกลุ่มคุยกันอยู่ครับ
เออ
อยู่แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปก็คือโกหกให้แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
ไอ้ดีว่ะ
เฮ้ยผิดหวังผิดหวัง
รักครับโค้ชนายรักครับ
เชื่อแล้วว่าคือมือขวาของเขาจริงๆไม่ว่าพี่เนทจะทำอะไร
ไม่เราเพื่อนสนิทอยู่แล้ว
ไม่ว่าพี่เนทจะทำอะไรยังไงพี่นายก็สนับสนุนอยู่แล้วเป็น
เอ อ
back อยู่แล้ว คนต่อไปที่เราจะโทรนะคะคือมอริชี่มาดูกันว่ามอริชี่เนี่ยเห็นพี่เนทเป็นไอดอลเลยนะเรารักพี่เนทมาก
นี่ว่าเขาโกหกให้นะ
เอ้ย หนูว่าเขาโกหกให้เขารักพี่เนทมากจริงๆหนูว่า
เออ
โทรแล้ว
เจสสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับมอริชี่เอวา
ครับสวัสดีครับพี่เอวาสวัสดีครับ โอ้ยผมดีใจมากโอ้พี่สว่างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับมีมีอะไรให้ช่วยบอกนะ
สวัส สวัสดีครับเอวาเอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับมอริชี่คือพอดีพี่มีคำถามจะถาม
สวัสดีครับ มอริซี่มอริมอริซี่เอาเลยมอริซี่มอริมอริซี่เอาเลย
ถาม เออฮะอะไรนะ
ครับผม
พอดีพี่มีคำถามจะถามครับคือพี่เนทบอกว่าหลังจากงาน
ครับผมครับผม
Idol League อะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่กับมอริชี่เขาบอกว่าเขาไปฉลองกับมอริชี่แล้วพี่ติดต่อไม่ได้เลย
โอ้ ไอ้ยมาโมมุกแก้ผมแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใช่มุกไม่
พี่เอวามา
ไม่มอริชี่อันนี้ไม่ใช่มุกอันนี้เรื่องจริงอันนี้อันนี้จริงๆจริงจัง
เอ้ยมาผมผมอ่านออก <laughs> พี่เอวาอย่าเลยพี่เนสผมมาต้องผมโนแบบนี้อยู่แล้วว่าใช่เหรอ
จริงพี่เนทไม่หมายถึงพี่เนทแต่ไม่รับสายจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปไม่มอริชี่อันนี้พูดจริงนะเขาบอกเขาไปปาร์ตี้แล้วเขาก็บอกว่า
พี่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่แต่แต่ว่าอันนี้ฉันฉันอะฉันค่อนข้างอ่านออกพี่เอวาผม เอฟ ซี พี่ผมรู้ว่าไหน <laughs> กำลังโจ๊กอะไรกำลัง fake อะไรกำลังโกหกฉันอยู่ฉันรู้นะแต่ว่าถ้าถ้าคอนเทนต์แต่ถ้าคอนเทนต์ก็อ่ะใช่พี่เนทไปกับผมเออไอแต่ถ้าความจริงก็
เออ
no จ้าฉันอ่านออกจ้าสุ
เออเก่ง
เก่งมากมอริชี่
โย่ พี่เนทแล้วก็พี่เอวาผม เอฟ ซี พี่มากๆผมรู้จ้าแล้วก็พี่เนทพี่ชายผมไม่มีทางทำแบบนี้แน่นอน
เออ
เออ
พี่เนทรักจริงโอ้โหพี่เอวา
เออตอบรอเลยครับ
ไอ้นี่พี่เนทอยู่แล้วอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณนะไม่รบกวน
แน่นอนครับ ครับผมครับผมรอดูอยู่ครับครับผม
ขอบคุณครับมอริชี่ขอบคุณครับเราดูวิดีโอนะ คนต่อไปที่เราจะโทรหานะคะคือพี่กอล์ฟนะคะจี
เออกอล์ฟจริงๆ enjoy อันนี้
จี Enjoy
พี่ว่าเขารู้ทัน
คนอื่นไม่มีใครรู้เลยนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พี่ก๊อฟเอวานะคะ
ครับผมครับผม
พี่ก๊อฟค่ะ พอดีมีอะไรจะถามอะค่ะ หลังจากงาน Idol League อะค่ะ พี่เนทบอกว่าเขามีงานฉลองปาร์ตี้กับทีม Online All Star อยากรู้ว่ามีจริงไหม เพราะว่าปกติพี่เนทไม่ใช่คนที่แบบจะไปปาร์ตี้หรือสังสรรค์
อ๋อมีมีมีจริงครับอ๋อมีมีมีจริงครับ อยู่ด้วยกัน
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
อ๋อ พี่ก๊อฟอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ อยู่ด้วยกัน
แล้ว
น่าน่าจะเหนื่อยจนแบบไม่ได้รับโทรศัพท์มากกว่านะอ๋อไม่มีอะไรหรอกครับผม
โอเค ขอบคุณมากนะคะพี่ก๊อฟ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะ กระทืบไม่ไหลกระทืบไม่ไหล
<laughs> โคตรฮาเลย คือไม่ปกติเขาก็จะตอบว่าเออใช่ แล้วเขาเนี่ยจริงๆนะจะไม่ตกใจนะ ถ้านายหรือกอล์ฟหรือคนอื่นทักมาถามว่ายังไงวะ แต่อาจเขาจะไม่ได้ทักตอนนี้เพราะหนูยังมีโทรศัพท์อยู่
เออ ใช่ เรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกคนกับคลิปลองใจ Youtubers
เออ ได้อยู่นะ
จาก ในทีม Online All Star ด้วยจากทุกคนใน
ใช
Online All Star ก็อยากรู้มากว่าทุกคนจะโกหกพี่เนทไหมนะคะ
่
ก็มีบางคนที่โกหก บางคนไม่โกหกนะ บางคนที่แบบรู้ทันว่าเป็นคอนเทนต์
รู้ทันเออ
คลิปต่อไปเราจะไปแกล้งใคร หรือถ้าอยากเห็นเราทำอะไรกับยูทูบเบอร์หรือโทรหาหรือแกล้งอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะ
เออ เราโทรป่วนไหมโทรป่วนเออ
เออโทรป่วนไม่บอกมุกเขาก็แบบกวนๆอ่ะแค่โทรไปแบบบอกมุก
เอออย่าอย่าพูดอย่าพูดเยอะถ้าเขาถ้าเขาดูอยู่เขาก็จะรู้
อ๋อเขารู้
เออ
เออโอเคไม่บอกรอดูว่าต่อไปจะคืออะไรนะคะ
โอเครอดู
ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Sunflowava นะคะ แล้วก็ช่อง MyMateNate ด้วยนะคะ I love you big much บ๊ายบาย ช่วง เอวา Share Time ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง วันนี้เป็นสิ่งเดียวที่เราทุกคนมี จงมีวันนี้ที่มีความสุข บทความจากหนังสือสู้ดีวะของคุณหมอกฤษไทย I love you big much จุ๊บจุ๊บ